ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ สวัสดีครับผม นี่ ตอนนี้นะครับเฮาขี่หา ของพักกันครับ เกือบสองชั่วโมงแล้ว เบิดค่าน้ำมันสิสองพันแล้วครับบอสว่า เอ้ย เบิดค่าน้ำมันสิห้าร้อยแล้ว นะครับ ก็เนื่องจากว่า เช้านี้นะครับก็ต้องลุยงานกันแต่เช้าเนาะ นะครับลุยงานกันตั้งแต่สองโมงเช้า ตื่นกับพุ่นละครับหกโมงพุ่นละ นะครับเพื่อที่จะไปงานพิธีงานวางศิลาฤกษ์ครับพี่น้องครับอยู่พนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อ่า พี่น้องก็คอยติดตามคลิปเหตุการณ์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่าหรือ Facebook Fanpage นี่ก็จะเป็น หนุ่มโจสาวน้อยฮาพาเซนเตอร์นะครับจะเป็นรูปนะครับหรือว่า อ่า Facebook Fanpage ในส่วนของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ อ่าแล้วก็อีก ช่องหนึ่งก็คือกอติสาวน้อยลำเพลิน Official นี่นะครับอันนี้คือทางช่องทางหลักนะครับที่จะลงคลิปแล้วก็ รูปภาพงานต่างๆมื้ออื่นเช้าสองโมงลุยงานกัน นะครับพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งครับ อ่าน้องอิ๋งก็เพิ่งออกมาโชว์เสร็จก็เพิ่งออกมาเหมือนกันนะครับมาพักไกลๆแถวงานนี่ล่ะ นะครับเป็นงานวางศิลาฤกษ์นะครับถ้าเบิ่งเหตุ อ่าเขาเอิ้นว่า เหตุการณ์ นะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับอ่าสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องจั่งใดน้อแล้วนะครับมื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ด้วย นะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์ นะ ก็พร้อมแล้วครับ ที่จะไปมอบความสุขความม่วนซื่น กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังหาของพัก ตีสองครึ่งนะครับบ่ได้เว้าเล่นครับเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจครับเบิ่งทางไปนำกันพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตครับ บางเทื่อก็ให้เลาขึ้นคอนไปพู้นล่ะนะครับบอสในตนเลานะครับ ในช่วงคอนเสิร์ตก็ต้องไป ไปขึ้นร้องเพลงนะครับขับกล่อมแฟนๆด้านหน้าเวที นะครับลง เวทีมาก็ต้องมาดูแลนะครับ ทีมงาน บุคลากร ในวงนะครับก่อนขึ้นเวทีอีกโอ้ยนะครับ เห็น เลาเฮ็ดงานแล้วก็อยากสิเป็นกำลังใจผู้ใดล่ะโอ้ยว่าหั้น นะฮะ <coughs> แล้วก็ระหว่างทางครับมีเรื่องอยากสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับ แต่ก็ได้มีโอกาสถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ก็ติดสาวน้อยลำเพลิน Official อ่าพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งคลิปเต็มๆกันได้ว่าเหตุการณ์เป็นจั่งใด นะครับแต่ผมก็สินำคลิปบางช่วงบางตอนครับ จากทางช่องนั่นแหละครับ มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับแต่ว่าพี่น้องก็ ฟังผมบรรยายเหตุการณ์ไปนะครับ เซเว่นนะครับบอสโจแล้วก็จอดเข้าเซเว่นแหละครับไปซื้อน้ำ นะครับก็เห็น เอฟ ซี ผู้นี้นะครับแฟนตัวยงเลย แฟนตัวยงสาวน้อยเพชรแพง นะครับแฟนตัวยงพ่อโจ และก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นหยังคือฮู้ติครับที่มาหาลงไปซื้อน้ำครับเห็นเราใส่เสื้อสาวน้อยเพชรแพงไอ้ใส่เสื้อบอสโจนะครับอ่าเสื้อตัวสีชมพูนะครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวเบิ่งในคลิป นะครับหมาหมาบุกอื้อหือหมาไหม เออ เรียนเขามาหมาอีกแล้วนั่นสีขาวๆนั่น หมาหรือคนน่ะ โอ้ยบาริเออร์
คนจะในห้าวสะพานก่อน
<laughs> โอ้ยพี่น้องครับเบิ่ง
ฮะ
เออ
เออ
ทั้งหมาทั้งแมวแหละครับซุมื้อนี้เบิ่งช่วยกันแหละครับเดินทาง อ่า
นี่ผมว่างไปนอนแมวครับตื่นรถตื่นแมงหามึงเรียกทีเดียว
<laughs> ผมลืมที่
ไง
ไง
ไงเลยอ่ะ
นะครับแอร์แลพี่น้อง
แล้วที่สอดสองสามชั่วโมง ท่านได้พอจะ
ขี่ขี่กลับมาแล้ว
จะแจ้งถึงซีเลยไหม
นั่นแล้ว
ยังไม่มีเลยโอ้ย
เช็คเช็ค ว่างันนี่ก็ซ้อมอยู่ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ช่วงประกาศลีลาขึ้น เวทีครับ อ่า เรียนพี่เราก็โอ้ยนะครับจึงคิดว่า อ่าผู้ที่เพิ่นมาทักเนาะ อ่า แอดมินมาหาเราก็ว่าเห็นพ่อคนนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วนะครับเราปั่นรถจักรยานไหม โอ้ยสุดยอดครับชีวิตคนเฮานี่แหละครับ เออบางเทื่อเพิ่นก็ต้องการสิเป็นแนวนี้เด้ ไม่ต้องไปสุงสิงกับใครนะครับ
คนบ่ขาน
เออ
คนขานบ่มาดิ
บ่สุงสิงเราบ่สุงสิงกับไผเด้ บ่ไปมีเรื่องมีราวกับไผแบบ
แม่น บ่ไปวนหัว
เออแล้วก็ไปของเรานี่ปั่นจักรยานไปนี่เห็นบ่คือเราเว้า จิมันจังหนึ่งเนาะคนเฮาเกิดมาก็ บ่มีหยังมานำแหม เออเสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่แม่โกนต้นขึ้นมาแหม อย่างคือว่ารีสอร์ทของมัน แต่ว่า เราก็เลือกเฮ็ดในสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็ บ่ไปเบียดเบียนผู้ใด ครับกับสิ่งที่เห็นนั่นล่ะครับพี่น้องครับ เนาะ โอเคครับก็ สุดท้ายนี้ก่อนสิไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนก็ขอ ฝากการฝากงานเนาะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี้ครับ สำหรับกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์เฮานะครับ อ่าเป็นกลุ่มต่อต่ออ่า สามร้อยสี่สิบห้าบาท รับเชิญนุ่นดำดงนะครับแล้วก็พี่แมนมณีวันด้วยนะครับ รับเชิญ ครบทั้งสามมือนะครับพี่แมนมณีวันสองมือนะครับนุ่นดำดงหนึ่งวัน นะครับอ่ และก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมเด้อสองโมงเช้าครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งคลิปแล้วก็รูปต่างๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม
ขี่จักรยานมา
ไอ้ก้อนไอ้พิษวงผมก็สิไปซอย ดูแลรถเขารถออก
อืมผู้เดียวเลยขี่จักรยานจะไปใส่มาใส่นี่เป็น
ครับ แต่ตั้งแต่พุ่นแหละ ตั้งแต่บ้านใหม่ชัยพจน์อะ
มาขี่จักรยาน
ฟาดมันใหม่ชัยพจน์
ดูครับ
อย่างเดียว โอ้ยเนาะ อัน
เงินผมบ่มีจักบาทผมไปซอยอ้ายด้วยใจแล้วแต่อ้ายที่ให้
ตอนนี้ ตีหนึ่งยี่สิบห้าแล้ว โอ้ยเอา
กินเขาผมก็ยังเตะเด็กหน่อยเตะเป็นซอยคนไทย
เอาละ เอา เดี๋ยวนะเอามาหาขวดนมมานี่ใช่ละเอา
นี่ครับ
ไปซื้อมาตัวยังไปซื้อไม่ไปเอาเอา เอา
อื่นผมก็
ดูแลจะแค่ของเด้อเอา
ครับ
มีห้องพักว่างไหมครับ
ผมกับบ่มี
เอา
ขอบคุณหลายๆอ้าย
โอ้ใส่เสียนมโจนมโจไปขอน้ำนมโจแต่มือได้ก่อนนี่
ตั้งแต่อยู่อยู่ศูนย์ครับ
โอ
อยู่
้
พุ่นหรอก
ขี่จักรยานมาขั้นบุญไหม
จักรยานเราอยู่ข้างเซเว่นนะครับ
มืออื่นหูจักบ่ว่านุ่มโจกับวงหญิงสิไปอันนั้นนั่น
ผมเห็นแล้วไป
อยู่พนมไพร
ครับ
บ้านนั่นเอียงน่ะ
ผมเห็นแล้วทางผ่านมานี่
เออมืออื่นเช้านี่ได้เปลี่ยนมองเช้านี่
ครับเดี๋ยวผมไปอารักขาหีอยู่แล้ว
ไปบ่ โอ้ มันมีอยู่ดอกผู้อารักขานั่นน่ะ เออเอา
แต่ว่ามือได้เดี๋ยวโอ้ยน้องผมไป ไปหอดศาลแล้ว เป็นหยัง เห็นไอ้ไทยลงคลิปอยู่ว่าไอ้ยืนซึ่งไป เทื่อหนึ่งเนี่ย
อืม ไปมาหาไปซื้อไหมไป
ครับ
ซื้อนมมาไหมนะให้เล่าเนาะ อืมเอา
ผมจำรถไอ้ได้อยู่
มามาจอดตีหนึ่งกว่าไหม เขามาจากอำเภอเขืองในนะครับ
ผมว่าหอดหกโมง
แม่นแม่น
เพราะว่าเช้านี้คนเราก็เลยมาพักที่นี่นะครับเพราะว่าเช้านี้แปดโมงเช้านะครับเจอกันอยู่เยี่ยมกับบ้านนั่นก็เป็นงานพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ มาพอเราอยู่หน้าเซเว่นเนาะ จนงงเลยว่ามาหาพ่อไหม นี่นี่พอกันอยู่ บ้านโคกน้องเหล็ก
นั่นแหละครับ
ตำบ้านนาชม ตำบลแสนสุข
ทางออกไปไอ้
อำเภอพนมไพร
แยกพนมไพร
แต่ใจย่านเจ้าขี้มาเมืองนู้ อ่าบ่มีเงินซื้อกับเขาโอ้ยเดี๋ยวเนาะ
ครับ แต่ว่าเป็นตาขนลุกหม้องว่าเลาใส่เสื้อบอสแหม
อ่า
แล้วเราขวามันจะไหนเนี่ย
นั่นแหล้วจำบ่ได้เราเราบ่รู้จักเลยเดะถ้าถ้าเลาอันนี้
สู้ๆเด้อไอ้เด้อเป็นกำลังใจให้อืม
ชีวิตคนเราเนาะ
มันเลือกเกิดไว้เลย
บุรีรัมย์ก็ไปไหม
เออนี่ปั่นจักรยาน
ครับ ครับ ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำ
ยางหัว
สิ่งดีได้
บ่มีเงินดอกนะอ๋ออ่ะ
ไปสองรอบเลยได้ไอ้ แล้วบ่มีเงินซื้อเปลี่ยนเลยนี่ คู่หนึ่งหกร้อย
เนี่ยขี่ไปเมืองสาวน้อยเป็นแพงเนี่ย ไปยังไง ไปนอนจังไหนไปกินจังไหนอยู่จังไหนได้เสือไปอาบน้ำอยู่จังไหนไปอยู่จังไหน
ก็แบบนี้แล้วครับ อาบน้ำตามปั๊ม
อาบน้ำตามปั๊ม
ตามปั๊มน้ำมัน
อืมกินข้าวกินหยังเนี่ยบัดนี้จังไหนบัดนี้
ก็แล้วแต่ครับบ่มีน้ำใจผมบ่มีเงินผมก็บ่กล้าขอไผ
โอ้
ผมก็อยู่ในนี่ ก็แบบไปต่อยอ้ายตั้งแต่บ้านใหม่อะ
อ่า
ผมบ่เคยขอไผเลย บ่มีผมก็บ่กิน
อืม